เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า covid -19 นั้นเกิดขึ้นมาจากประเทศจีน ซึ่งมันได้แพร่กระจายไปยังทั่วโลก และทำให้ผู้คนจำนวนมากได้ติดเชื้อโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งผู้ที่ติดเชื้อจะมีอาการไอ หายใจไม่ทั่วท้อง มีน้ำมูก และปวดเมื่อยตามร่างกาย เฮ้ยเชื่อพี่เราจะป้องกันมันยังไงอะเอาละครับทุกคนเราจะมาสอนการป้องกันเอง 1. สวมแมส 2. อยู่ให้ห่างจากผู้คนอย่างน้อย 2 เมตร และ 3. กักตัวอยู่ภายในบ้าน เพียงเท่านี้เราก็รู้วิธีการป้องกันแล้วใช่ไหมครับ เพียงแค่เราทำตามสิ่งที่ผมแนะนำ พวกเราก็จะปลอดภัยจาก covid -19 และนี่เป็นเพียงวิธีคร่าวๆที่ใช้ป้องกัน ขอให้ทุกท่านปลอดภัย รักนะจุ๊บๆ <laughs> This video made by Bed Fox Voice Over. <laughs>